สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่จังหวัดเลย เราจะไปดูทุ่งดอกนางพญาเสือโคร่งกันนะครับ โดยปกติแล้วเราจะขึ้นไปดูดอกนางพญาเสือโคร่งที่บ้านร่มเกล้าใช่ไหมครับ แต่ครั้งเนี้ยผมอยากจะลองวิ่งไปที่อำเภอด่านซ้าย ไปที่บ้านกกสะทอนดูครับ ที่พักของผมคืนนี้ครับ ที่ไร่ศรีวงศ์ บรรยากาศก็จะอย่างเงี้ยครับ เป็นกระโจมเล็กๆเขาจะมีกระโจมเป็นหลังๆอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็มีเต็นท์ก็มีแล้วก็บ้านเป็นหลังๆครับ อย่างที่เห็นไกลๆนู่นนะฮะ แต่วันเนี้ยผม มาพักที่กระโจม หลังเล็กๆเนี่ยฮะ ที่ไร่ศรีวงศ์ ก็คืนละห้าร้อยบาท แต่ว่าห้องน้ำก็ไม่ไกลครับ อยู่ตรง ข้างหลังนี่เอง ใกล้ๆ เดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึงละ ห้องน้ำสะอาดนะครับ ผมลองเข้าไปดูละ เริ่มต้นเช้าวันใหม่ ในวันที่อากาศค่อนข้างที่จะหนาวมากเลยนะครับ นั่งรถ ของชาวบ้านนะครับ เข้าไปดูทุ่งซากุระตั้งแต่เช้ามืดกันเลย จุดแรกน่าจะเป็นจุดไปดูชมพระอาทิตย์ขึ้นก่อนครับ
เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยตรงสะพานตรงนั้นมันจะมายาก
อืม
เพราะว่าน้ำน้ำจะไหลแรงนะครับ มันก็จะสะพานก็จะชำรุดไม่ค่อยแข็งแรงแล้วถ้าเราไม่จำเป็นจริงเราไม่ค่อยมาครับ
ใช่ครับ ฮะ ครับเดี๋ยวเราไปดูแม่คะนิ้ง เห็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามีแม่คะนิ้งขึ้นด้วย บรรยากาศในการมาเที่ยวภูน้ำโล รถนำเที่ยวของชาวบ้านนะครับ ที่เราจะต้องจอดไว้ ตามจุดต่างๆ แล้วก็ต้องนั่งรถ อย่างเนี้ยขึ้นมาครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จุดชมวิวอะครับ อย่างหนาวเลยครับ เห็นอะไรไหมครับที่ยอดหญ้า คิดว่าเป็นอะไรครับ ลองทายดูครับ อันนี้คือ แม่คะนิ้งหรือเหมยขาบนะครับ บนยอดหญ้าเนี่ยฮะ ขาวโพลนไปเลย อยู่ที่ภูลมโลวันนี้ยังได้เห็นอยู่ ไม่ใช่หญ้าแห้งหญ้าตายนะครับ อุณหภูมิยังเย็นพอที่จะได้เห็นน้ำค้าง เป็นน้ำแข็งได้อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าสายๆกว่านี้น่าจะเริ่ม หายไปหมดละ อากาศที่ภูลมโลเนี่ยถือว่าเย็นนะฮะ อยู่ใกล้ๆกับภูทับเบิกครับ ความสูงผมคิดว่าน่าจะพอๆกับภูทับเบิกได้ อากาศถึงได้เย็นขนาดนี้ ที่นี่น่าจะเย็นทั้งปี เป็นหุบเขาเวิ้งกว้างๆเลยนะครับ ซึ่งชาวบ้านสมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วครับ เขามาปลูกเอาไว้ สวยครับ ยิ่งถ้ามาตอนเช้าๆอย่างเงี้ย เห็นแสงพระอาทิตย์กำลังขึ้นส่อง ตัดกับ ใบของนางพญาเสือโคร่งสวยฮะ ถือว่าสวยนะครับเนี่ย สวยครับสวย <laughs> นักท่องเที่ยวเขาตะโกนชื่อภูลมโลกันนะฮะสนุกสนานฮะ แปลงนี้เป็นแปลงที่เจ็ดนะฮะ ถือว่าเป็นแปลงที่สวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นแปลงสุดท้ายละ สวยมากครับ แปลงที่เจ็ด ผมว่าแปลงที่เจ็ดนี่เป็นแปลงที่ สวยเลยฮะ สวยมากสวยมาก ถ้ามาตอนเช้าๆก็จะเห็นแสงแดดส่องกระทบกับดอกนางพญาเสือโคร่งอย่างเงี้ยครับ เป็นมุมที่สวยเลยครับ หนึ่งปีมีครั้งเดียวครับที่ภูลมโล ผมขอเรียกว่า หุบเขาสีชมพู ที่ภูลมโลแล้วกันนะครับ สวยงามจริงครับหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียว ตอนนี้ผมขออนุญาตเจ้าหน้าที่ เพื่อที่จะไปออกที่บ้านร่องกล้าไปที่ภูทับเบิกนะฮะ ปกติเจ้าหน้าที่เขาจะไม่อนุญาตให้ผ่านเข้ามาใช้เส้นทางนี้นะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมได้ขออนุญาตทางเจ้าหน้าที่เขาไว้แล้วว่าขอผ่านทางไปลงบ้านร่องกล้าครับ ซึ่งถ้าปกติแล้วถ้าเรายังไม่ได้เข้าไปชมทุ่งดอกไม้อะทุ่งนางพญาเสือโคร่งเจ้าหน้าที่เขาจะไม่อนุญาตให้เข้าไป ถือว่าโชคดีครับที่เจ้าหน้าที่เขาใจดี เอาครับเดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันว่าเส้นทางไปบ้านร่องกล้าจะเป็นยังไง จะเหมือนกับเส้นทางที่ไปภูลมโลหรือเปล่า ซึ่งเส้นทางเนี้ยก็ไปภูลมโลได้เหมือนกัน เมื่อเช้าผมได้รู้แล้วครับว่าทำไมทาง อุทยานหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไม่ให้นำรถยนต์ส่วนตัวขึ้นไป เพราะว่า ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมากันมากๆเนี่ยเราไปรวมตัวกันที่จุดชมวิว หรือว่าจุด ชมดอกซากุระนางพญาเสือโคร่งเนี่ยมันจะมีพื้นที่จำกัดในการจอดรถนะครับ เขาก็เลยไม่อนุญาตให้เข้าไป โอ้โหเมื่อกี้เกือบลื่นล้มเลย พื้นถนนมันจะเป็นฝุ่นนะครับฝุ่นหนาๆเลย อย่างจุดเนี้ย อันตรายครับ คือเส้นทางเนี้ยมันเป็นเส้นทางลัดไปที่ ภูทับเบิกได้ใกล้ที่สุดละเมื่อวานที่ผมมาเนี่ยผมมาทางอำเภอหล่มสัก ผ่านอำเภอหล่มเก่า ผ่านเข้ามาทางอำเภอด่านซ้าย ถ้าเราจะย้อนลงไป ขึ้นภูทับเบิกอีกก็ใช้เส้นทางยาวกว่าลัดเลาะในป่าเนี่ยครับ คือเส้นทางเนี้ยเป็นเส้นทางป่าเลยครับป่าล้วนๆเลย โอ้ถ้ามาเร็วๆนี้ลื่นล้มได้นะครับเนี่ย มันเป็นฝุ่น ฝุ่นหนาๆเลยครับ ปกคลุมพื้นผิว ดินอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้ก็ผมก็เกือบล้มไปทีนึงละดี traction มันทำงานให้ ล้อเลยไม่ปัด เนี่ยครับพื้นดินอย่างเงี้ย หวาดเสียวมากเลยเนี่ยปัดอีกแล้วครับ traction ช่วยได้เยอะครับ เป็นเส้นทางที่วิ่ง ผ่านอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับผมมาจากฝั่งบ้านกกสะทอนนะฮะ เพื่อที่จะข้ามไปฝั่งบ้านร่องกล้า ภูทับเบิกอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าทางนู้นนะครับ แต่ว่าไม่ได้ผ่านไอ้แปลงน้ำพญาเสือโคร่งนะครับคนละแปลงกันคนละที่กัน ถ้าเข้าไปทางแปลงดอกไม้ครับเจ้าหน้าที่เขาจะไม่อนุญาตให้เข้าไปเลย แต่ผมก็บอกเขาแล้วว่าเราจะไปลงทางบ้านร่องกล้าครับเจ้าที่เขาเลยอนุญาตให้ไปได้ ตรงจุดนี้ครับแยกซ้ายมือเนี่ยฮะทางเจ้าที่เขาบอกว่าไปทุ่งนางพญาเสือโคร่งแต่ทางนี้ไปทางบ้านร่องกล้า พี่ครับ ทางนี้ไปบ้านบ้านร่องกล้าใช่ไหมครับ ครับนึกว่ามาผิดทาง ครับ ตรงอย่างเดียวนะครับได้ครับพี่ ทำถนนเลยครับ อ๋อ ดีครับพี่เมื่อกี้มาเกือบล้มเลยไอ้ตรงร่องเมื่อกี้เนี่ย เขาไม่อนุญาตให้วิ่งเข้าไปฮะขอเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะวิ่งผ่านไปบ้านร่องกล้าเฉยๆฮะ ครับ ทางก็ประมาณอย่างนี้นะครับพี่ได้ครับพี่ ครับ ขอบคุณครับพี่ โห สุดยอด โอ้โห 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 สุดยอดครับ ทางกลับกรุงเทพครับ โอ้ โห หวังว่าจะมาถูกทางนะครับ เฮ้ โอ้โหวิวสวยครับ เป็นเส้นทางในป่าเขาครับเมื่อกี้ผมวิ่งผ่านป่ามาก็จะมาออกตรงนี้ฮะ ที่เห็นไกลๆข้างหน้านู้นนะฮะ ก็จะเป็นทุ่งนางพญาเสือโคร่งเรียกว่าภูลมโลครับตรงนู้นนะฮะที่เห็นเป็น สีชมพูไกลๆในหุบเขาครับ มีทั้งหมดเจ็ดแปลงบนเทือกเขาแห่งนี้ เดินทางกลับกรุงเทพก็จะเป็นธรรมชาติแบบนี้ฮะ ข้างบนนี้เขาจะปลูกผักเป็นส่วนใหญ่นะฮะน่าจะเป็นแปลงกะหล่ำหรือเปล่า ตอนนี้ผมมาถึง บ้านร่องกล้าแล้วครับ วิวที่เห็นข้างหลังนะครับก็คือบ้านร่องกล้า สวยฮะ ผมขับรถลัดเลาะมาจากบ้านกกสะทอน ฝั่งอำเภอด่านซ้ายครับเพื่อที่จะมาลงฝั่งนครไทยฮะ สำเร็จแล้วครับ วิวสวยครับ น่าจะเป็นที่นี่แหละครับ ที่หมู่บ้าน ร่องกล้า ได้มาถึงแล้วครับ ใช่ใช่หมู่บ้านร่องกล้าจริงด้วย ร่องกล้าแลนด์ ที่บ้านร่องกล้านี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเขานิยมมาขึ้นรถที่จะไปภูลมโลกันนะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านที่มีรีสอร์ทเยอะเลย ขึ้นภูลมโลกมศูนย์ พี่ครับถามทางหน่อยฮะ จะไปภูทับเบิกครับไปทางไหนครับ
อันนี้เรามาจากทางไหนครับ
มาจาก
นครไทยเหรอฮะ
มาจากทางด่านซ้ายครับ
ที่ตรงไปทางนี้นะ ไปนี่แล้วก็ออกถนนใหญ่ไปประมาณประมาณกิโลนึงอ่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ
ครับผม
ออกเส้นนี้ครับผม
ขอบคุณครับพี่ ครับขอบคุณครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ทางขึ้น ไปภูลมโล ทางหมู่บ้านร่องกล้านะครับ คือเริ่มจากจุดนี้เลย โอเคผมมาจากฝั่ง ด่านซ้ายก็ต้องลงไปทางภูทับเบิก โอเคเราเดินทางยาวๆกันกรุงเทพครับ จากบ้านร่องกล้า